ที่นี่เรียกรวมกันว่าวิมานพญาแถนนะคะ ซึ่งจะมีอยู่สองอาคารที่ให้เข้าชมได้นะก็คืออาคารพญาคันคากและอาคารพญานาค ส่วนพญาแถนเป็น เทพแห่งฟ้าฝนนะคะ ให้คนนั้นกราบไหว้บูชาที่มาเรื่องเล่านะคะ สั้นๆ อยากให้ นักท่องเที่ยวที่มาได้รู้ว่าที่จังหวัดยโสธรของเรามีประเพณีบุญบั้งไฟเพื่อที่จะให้เชื่อมโยงกับประเพณีเราเลยมีตำนานเรื่องเล่านะคะ ช่วงหนึ่งพญาแถนนั้นโกรธเคืองมนุษย์นะคะ ไม่ยอมปล่อยฝนให้ตกต้องตามฤดูกาลพญาคันคากกับพญานาคเลยรวมตัวกันเพื่อที่ขึ้นไปเจรจา เจรจารอบแรกไม่สำเร็จเลยต้องทำการสู้รบกัน แล้วในการสู้รบนี้นะคะพญาคันคากเป็นฝ่ายชนะค่ะ เลยต้องมาทำข้อตกลงร่วมกัน เมื่อไหร่ที่ชาวบ้านนั้นต้องการฝนจะจุดบั้งไฟเพื่อที่จะส่งสัญญาณไปถึงพญาแถนให้พญาแถนได้รับรู้นะคะ ก็จะเป็นช่วงหนึ่งปีเราจัดหนึ่งครั้งคือสัปดาห์ที่สองของเดือนพฤษภาคมเข้าสู่ฤดูกาลฝนจะมีประเพณีบุญบั้งไฟที่จังหวัดยโสธรเป็นการส่งสัญญาณให้พญาแถนรับรู้นะคะ นี่ก็สั้นๆนะคะให้นักท่องเที่ยวได้รู้ที่มาว่าทำไมต้องมีประเพณีบุญบั้งไฟและบุญบั้งไฟจัดขึ้นมาเพื่ออะไร เพื่อบอกพญาแถนให้รู้ว่าถึงเวลาที่จะต้องทำให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลค่ะ